แม่หญิงบัว บัวงามดั่งนางฟ้า แต่กลับต้องมาสิ้นท่าในพริบตาเดียว ขุนปราบ รีบเข้าประคองร่างแม่หญิงบัวด้วยความตื่นตระหนก แม่หญิงบัว แม่หญิง อย่าเป็นกระไรไปนะ อีแย้ม บ่าวรับใช้ ยืนแสยะยิ้มอยู่หลังพุ่มไม้ ใครจะรู้ว่า หายนะครั้งนี้เกิดจากบ่าวคนสนิทที่ริษยานาย อีแย้ม วางร่างแม่หญิงบัวลงบนแคร่ไม้อย่างแรง ต่อให้ท่านขุนพลิกแผ่นดินหา ก็ไม่มีวันเจอแกหรอกนางบัว น้ำยาสูตรลับถูกเคี่ยวกรำเพื่อทำลายชีวิตของแม่หญิงบัว อีแย้ม บีบปากแม่หญิงบัว แล้วกรอกน้ำยาสีทองลงไป ดื่มเข้าไปซะ แล้วจงหายไปจากชีวิตข้า ร่างของแม่หญิงบัวหดเล็กลงอย่างรวดเร็ว อำนาจมืดสำแดงเดช ร่างกายงามระหงกำลังหดเล็กลง แม่หญิงบัวร่างจิ๋ง ยืนงงอยู่บนตั่งไม้สัก นี่มันเกิดอาเพศอันใดขึ้น เหตุใดเรือนชานถึงใหญ่โตปานนี้ อีแย้มไม่รอช้า จับตัวแม่หญิงบัวยัดใส่โหลแก้วดองยาใบใหญ่แล้วปิดฝาขังไว้ อยู่ในนี้ไปเถอะนางตัวจิ๋วแม่ประทินโฉม อีแย้ม ยืนหน้ากระจกทองเหลือง อีกากำลังชุบตัว สวมรอยเป็นหงส์เพื่อหลอกลวงชายสูงศักดิ์ขุนปราบ เดินเข้ามาสวมกอดอีแย้มในร่างแม่หญิงบัวจากด้านหลัง พี่ใจหายแทบแย่ นึกว่าเจ้าจะทิ้งพี่ไปเสียแล้ว แม่หญิงบัวของพี่ แม่หญิงบัวในโหลแก้ว ร้องไห้สะอึกสะอื้น น้ำตาอาบแก้มของเธอรินไหล แต่ไร้ซึ่งเสียงที่จะไปถึงหูเขาทว่าสวรรค์ยังมีตา ส่งผู้ช่วยแมวตัวน้อยลงมาโปรด แมวใช้เท้าเขี่ยโหลแก้วที่ขังแม่หญิงบัว ตกจากโต๊ะ โหลแก้วแตกกระจายบนพื้นไม้กระดานขัดมัน แม่หญิงบัว รีบวิ่งไปที่ขันน้ำมนต์ที่หกเรี่ยราดอยู่ใกล้ๆข้าต้องรีบแล้ว ก่อนที่ท่านขุนจะเสร็จพิธี แม่หญิงบัววักน้ำมนต์ราดตัว แสงสีขาวนวลสว่างจ้าไปทั่วห้อง บุญบารมีคุ้มครอง มนต์ดำมิอาจต้านทานความดีได้ เท้าเรียวงามก้าวออกมาจากแสง คืนร่างเป็นแม่หญิงบัว นางพญาคืนชีพถึงเวลาทวงคืนทุกอย่าง แม่หญิงบัวคว้าคันธนูไม้งาม แล้วหยิบขวดน้ำมนต์มาผูกติดกับลูกธนู นางแย้ม เอ็งทำกรรมไว้ต้องได้รับผลกรรมเดี๋ยวนี้ ณ ลานพิธีรดน้ำสัง ขุนปราบกำลังจะสวมมงคลแฝดให้อีแย้ม คนลวงโลกกำลังจะได้ครอบครองดวงใจท่านขุน แม่หญิงบัวปรากฏตัวบนบันไดเรือนไทย ชายสบายปลิวไสว ง้างธนูเล็งลงมาที่งาน หยุดเดี๋ยวนี้นะท่านพี่ หญิงผู้นั้นไม่ใช่ข้า ขุนปราบและอีแย้มหันควับขึ้นไปมองด้วยความตะลึง เป็นไปไม่ได้ มันออกมาได้เยี่ยงไร ลูกธนูพุ่งแหวกอากาศ หมุนควงสว่าน ตรงดิ่งไปที่กลางวง ลูกธนูชนกันกลางอากาศเหนือศีรษะอีแย้ม ขวดน้ำมนต์แตกกระจาย ละอองน้ำสาดใส่ตัวอีแย้ม คราบสบายทองหลุดร่อน กลายเป็นอีแย้มคนเดิม ความจริงเปิดเผย มนต์บังตาเสื่อมสลาย เผยสันดานไพร่ ขุนปราบผลักอีแย้มล้มคว่ำ แล้วถอยหนีด้วยความรังเกียจและตกใจ นางแย้ม เอ็งเองหรือช่างบังอาจนัก อีแย้มก้มกราบร้องไห้ บ่าวไพร่ชายฉกรรจ์วิ่งเข้ามาล็อกตัว บ่าวผิดไปแล้วเจ้าค่ะ บ่าวรักท่านขุนเจ้าค่ะ แม่หญิงบัวเดินลงบันไดมาอย่างสง่าผ่าเผย เพชรแท้ย่อมเป็นเพชรวันยังค่ำขุนปราบเข้าสวมกอดแม่หญิงบัวแน่น พี่ขอโทษมะ แม่บัว ที่พี่ดูคนผิดไป แม่หญิงบัว ยิ้มละมุนซับน้ำตาให้ขุนปราบมิเป็นไรเจ้าค่ะท่านพี่ แค่เราได้กลับมาพบจันก็บุญโขแล้ว ทหารลากตัวอีแย้มออกนอกประตู ท่ามกลางสายตาชาวบ้าน คนคิดคดทรยศ ย่อมไม่มีที่ยืนในแผ่นดิน ขุนปราบจูงมือแม่หญิงบัวเดินกลับเข้าสู่พิธี งานมงคลสมรสที่แท้จริง ได้เริ่มขึ้นใหม่อีกครา ขุนปราบสวมแหวนทองลงยาให้นิ้วนางข้างซ้ายของแม่หญิงบัว แม่หญิงบัวก้มกราบที่อกขุนปราบ พี่ขอสัญญา จะรักและดูแลเจ้าเท่าชีวิต น้องจะฝากชีวิตไว้ที่พี่ ตราบชั่วฟ้าดินสลาย จบบริบูรณ์อย่างงดงาม ดั่งบุพเพสันนิวาสที่มิอาจพรากจาก
เพราะรักแท้คือปาฏิหาริย์แล้วพบกันใหม่เรื่องหน้าค่ะ